การให้อภัย ของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในธรรมบทคาถาห้าว่า เวรทั้งหลายย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวรเลย แต่เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร นี้เป็นธรรมดั้งเดิม คำสอนนี้เปรียบเสมือนเข็มทิศทางจิตใจของมนุษย์ ว่าความโกรธ ความพยาบาท และการแก้แค้น ไม่มีวันนำไปสู่การสิ้นสุดของความทุกข์ ตรงกันข้าม มันกลับจะสืบทอดเป็นห่วงโซ่ไม่รู้จบ ทั้งต่อตนเองและต่อผู้อื่น วงจรของเวรกรรม เมื่อผู้ใดทำร้ายเรา เราโกรธตอบ และพยายามแก้แค้น ความโกรธนั้นก็จะย้อนกลับมาอีกฝ่าย และกลายเป็นเวรกรรมต่อเนื่องไม่สิ้นสุด เปรียบเสมือนกองไฟที่เราต่างคนต่างเติมเชื้อเข้าไป ไฟก็จะลุกโชนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนเผาผลาญทั้งสองฝ่ายให้ทุกข์ทรมาน พระพุทธเจ้าทรงแสดงชัดว่า สิ่งเดียวที่จะดับไฟแห่งเวรได้ คือเมตตา กรุณา และการให้อภัย การวางใจเป็นกลางไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ เปรียบเหมือนการหยุดเติมเชื้อให้ไฟ เมื่อไม่มีเชื้อ ไฟย่อมมอดดับไปเอง การให้อภัย คือการปลดปล่อยตนเองจากความเจ็บปวด ความคับแค้น และความหนักอื่นที่แบกไว้ หากเราเก็บความโกรธเอาไว้ ใจก็ไม่ต่างจากการแบกก้อนหินหนักๆไว้บนบ่า เดินไปทางไหนก็เหนื่อยล้า แต่เมื่อวางลง ใจจึงเบาสบายเป็นอิสระ การให้อภัยจึงเป็นของขวัญล้ำค่าที่เราให้แก่ตัวเองก่อนที่มันจะเป็นของขวัญแก่ผู้อื่น ตัวอย่างจากชาดก ในพระไตรปิฎกมีเรื่องเล่าในขันธกุมารชาดกว่า ครั้งหนึ่ง พระโพธิสัตว์เกิดเป็นกษัตริย์ พระองค์ถูกศัตรูจับและลงโทษอย่างทารุณ แม้จะได้รับความเจ็บปวด พระองค์กลับไม่คิดแก้แค้น แต่กลับตั้งจิตแผ่เมตตาแก่ผู้ทำร้าย พระโพธิสัตว์ตรัสว่า ความโกรธเปรียบเสมือนหอกแหลมที่ทิ่มแทงเราอยู่ตลอดเวลา หากไม่สละมันออกไป เราเองต่างหากที่จะเจ็บปวดไม่รู้จบ ชาดกเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่า แม้จะถูกทำร้ายมากเพียงใด การให้อภัยก็เป็นพลังสูงสุดที่ทำให้ใจสงบเย็น และทำให้ผู้กระทำร้ายเองรู้สึกละอายจนกลับใจได้ การปฏิบัติในชีวิตประจำวัน สติรู้ทันความโกรธ เมื่อโกรธให้รู้ว่าโกรธ อย่าปล่อยให้ความโกรธนำการกระทำหรือคำพูด แผ่เมตตา ระลึกว่าทุกคนต่างเคยผิดพลาด และต่างปรารถนาความสุขเหมือนเรา ให้อภัยอย่างจริงใจ ไม่ใช่การลืมหรือทำเป็นไม่รู้ แต่คือการปล่อยวางไม่ผูกใจเจ็บ เรียนรู้จากเหตุการณ์ ใช้ประสบการณ์เจ็บปวดเป็นบทเรียนเพื่อเติบโตขึ้น ไม่ใช่เพื่อตอกย้ำความแค้น
คำสอนของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับการให้อภัย พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องเมตตาและขันติ คือความอดทนอยู่เสมอ เพราะทั้งสองสิ่งนี้เป็นรากฐานของการดำเนินชีวิตที่สงบสุข และไม่เบียดเบียนใคร การให้อภัยก็ถือเป็นผลลัพธ์ที่งอกงามขึ้นจากรากฐานเหล่านี้ ขันติ รากฐานของการให้อภัย พระพุทธองค์ทรงยกย่องขันติว่าเป็นตบะอันสูงสุด ดังที่ปรากฏใน ขันติปรมังตโปตีติกขา แปลว่า ความอดทนเป็นตบะอย่างยิ่ง ความอดทนในที่นี้ไม่ใช่เพียงการฝืนทน แต่คือการมีจิตที่มั่นคง ไม่หวั่นไหว แม้จะถูกกระทบด้วยคำพูด การกระทำ หรือเหตุการณ์ที่ไม่ถูกใจ เมื่อใจมีขันติ ย่อมไม่ถูกความโกรธพัดพาไป ไม่ตอบโต้ด้วยวาจา หรือการกระทำที่รุนแรง ใจจึงมีพื้นที่ว่างพอที่จะเลือกให้อภัยได้ เมตตา คือพลังแห่งความเข้าใจ เมตตาคือความปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข เมื่อใจเต็มไปด้วยเมตตา เราจะมองเห็นว่าผู้ที่ทำร้ายเราก็เป็นเพียงผู้หลงผิด หรือผู้มีทุกข์เช่นเดียวกับเราเอง เมื่อมองเช่นนี้ ความโกรธย่อมคลายลง กลายเป็นความเข้าใจและพร้อมที่จะให้อภัย พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ใดมีเมตตา แม้สัตว์ทั้งหลายที่ประสงค์ร้ายก็ยังสงบได้ นี่คือพลังของเมตตาที่สามารถเปลี่ยนเวรเป็นมิตร และเปลี่ยนความโกรธให้กลายเป็นความเย็นใจ การให้อภัยเป็นผลลัพธ์ของขันติและเมตตา หากเปรียบชีวิตเป็นต้นไม้ ขันติคือรากที่ทำให้ต้นไม้มั่นคง เมตตาคือดอกใบที่ให้ความร่มเย็น และการให้อภัยคือผลไม้ที่สุกงอม เป็นสิ่งที่ทั้งเราและผู้อื่นได้รับประโยชน์ ผู้ให้อภัยย่อมไม่จมอยู่ในความขุ่นเคืองใจ ผู้ถูกให้อภัยย่อมมีโอกาสสำนึกผิดและเปลี่ยนแปลง ความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนย่อมฟื้นฟูได้ ตัวอย่างจากพระไตรปิฎก ใน มหากปิชาดก เล่าว่าพระโพธิสัตว์เกิดเป็นลิงใหญ่ แม้จะถูกนายพรานทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส แต่พระโพธิสัตว์กลับให้อภัย ไม่ตอบโต้ และยังกล่าวถ้อยคำอ่อนโยน ทำให้นายพรานเกิดความละอายใจและสำนึกผิด เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่า การให้อภัยไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นพลังใจอันยิ่งใหญ่ที่เปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตรได้
การให้อภัยในชาดก ธรรมะที่เหนือกว่าความโกรธ คำสอนของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับการให้อภัยมิได้อยู่เพียงในพระสูตรหรือพระธรรมเทศนาเท่านั้น แต่ยังสะท้อนอย่างชัดเจนในชาดก ซึ่งเป็นเรื่องเล่าการบำเพ็ญบารมีของพระโพธิสัตว์ในชาติปางก่อน เพื่อแสดงให้เห็นว่า เส้นทางสู่ความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องผ่านการฝึกฝนขันติ ความเมตตา และการให้อภัยต่อความทุกข์ และการกระทำอันเลวร้ายของผู้อื่น มหาชนกชาดก ความเพียรและการไม่จองเวร ในมหาชนกชาดก พระโพธิสัตว์อุบัติเป็นพระมหาชนก กษัตริย์ผู้มีศัตรูปองร้ายถึงขั้นทอดทิ้งให้เรือล่มกลางมหาสมุทร การเผชิญความตายเช่นนั้น ย่อมปลุกเร้าให้ผู้คนทั่วไปเต็มไปด้วยความโกรธ ความแค้น และความปรารถนาที่จะแก้แค้น แต่พระมหาชนกกลับไม่ได้คิดเช่นนั้น พระองค์เลือกที่จะตั้งสติ เพียรพยายามว่ายน้ำต่อไปนับเจ็ดวันเจ็ดคืน จนกระทั่งรอดชีวิตมาได้ สิ่งที่สะท้อนอย่างลึกซึ้งคือ พระมหาชนกมิได้ผูกใจเจ็บหรือวางแผนแก้แค้น กลับดำเนินชีวิตต่อไปด้วยใจที่หนักแน่นและเปี่ยมเมตตา แสดงให้เห็นว่าการให้อภัยมิได้หมายถึงการลืมความเจ็บปวด แต่คือการเลือกที่จะไม่เพิ่มไฟแห่งเวรกรรมให้สืบต่อไป สุวรรณสามชาดก พลังของเมตตาและการให้อภัย ในสุวรรณสามชาดก พระโพธิสัตว์อุบัติเป็นพระสุวรรณสาม ผู้กตัญญูต่อบิดามารดาตาบอดทั้งสอง แม้ชีวิตทุ่มเทเพื่อการดูแลพ่อแม่ แต่พระองค์กลับถูกพระราชาเข้าใจผิด และใช้ธนูยิงจนบาดเจ็บสาหัส ความทุกข์ทางกายย่อมมหาศาล แต่ที่น่าทึ่งยิ่งกว่าคือ พระสุวรรณสามมิได้มีความโกรธแม้แต่น้อย เมื่ออาการบาดเจ็บทุเลา พระองค์กลับแสดงธรรม ชี้ให้เห็นถึงเมตตาและคุณแห่งการให้อภัย แก่พระราชาผู้กระทำผิด ความอ่อนโยนและความกรุณาของพระสุวรรณสามทำให้พระราชาเกิดความสำนึกผิดและเปลี่ยนแปลงใจตนเอง
เรื่องนี้แสดงอย่างชัดเจนว่า การให้อภัยไม่เพียงแต่เยียวยาหัวใจของผู้ถูกกระทำ แต่ยังมีพลังเปลี่ยนแปลงจิตใจของผู้กระทำผิด ให้เกิดความละอาย รู้โทษของตน และพร้อมที่จะกลับใจใหม่